สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนการสอน วิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สำหรับในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของงานประดิษฐ์ เรื่องของงานประดิษฐ์ที่นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งจะได้เรียนรู้กันนะคะ ก็จะมีในทั้งหมดด้วยกันสามหัวข้อนะคะ หัวข้อแรกหรือเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของประเภทของงานประดิษฐ์ หัวข้อที่สองนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของประโยชน์ของงานประดิษฐ์ และในหัวข้อที่สามก็จะเป็นเรื่องของการพับกระดาษเป็นของเล่น แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในหัวข้อต่างๆนั้น เราจะต้องมารู้ความหมายของคำว่างานประดิษฐ์กันก่อนนะคะ นั้นความหมายของงานประดิษฐ์คืออะไร เราไปฟังกันเลยค่ะ ความหมายของงานประดิษฐ์ งานประดิษฐ์เป็นการนำวัสดุที่มีภายในบ้าน หรือหาได้ง่ายในท้องถิ่น มาทำเป็นของเล่น ของใช้ และของตกแต่ง หลังจากที่นักเรียนได้รู้ความหมายนะคะ ของคำว่างานประดิษฐ์ไปแล้ว ทีนี้คุณครูจะมานำเสนอตัวอย่างของงานประดิษฐ์จากวัสดุและเศษวัสดุ อย่างแรกเลยนะคะ คือการนำวัสดุหรือเศษวัสดุที่เป็นพลาสติก อย่างเช่นขวดพลาสติกนั่นเองนะคะ มาประดิษฐ์เป็นของเล่น ซึ่งของเล่นเนี่ยเราสามารถทำได้หลากหลายตามจินตนาการของนักเรียนเอง แต่คุณครูจะขอนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการนำขวดพลาสติกมาทำเป็นรถของเล่นนะคะ นี่คือตัวอย่างงานประดิษฐ์จากวัสดุและเศษวัสดุใกล้ตัวของเราเองนะคะ ตัวอย่างงานประดิษฐ์จากวัสดุและเศษวัสดุชิ้นที่สองที่คุณครูจะนำเสนอให้ชมในวันนี้นะคะ ก็คือการนำกระดาษวัสดุจากธรรมชาตินะคะ มาตกแต่งนะคะ เป็นชิ้นงานที่สามารถใช้งานได้ นั่นก็คือการทำที่คั่นหนังสือ เห็นไหมคะ เราสามารถนำสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรานั้นมาประดิษฐ์สร้างสรรค์ทำให้เกิดความสวยงาม และก็สามารถนำมาใช้งานได้จริงนะคะ ตัวอย่างงานประดิษฐ์จากวัสดุและเศษวัสดุชิ้นที่สามที่คุณครูจะมานำเสนอให้กับนักเรียนได้ชมกัน นั่นก็คือการนำเชือกฟางมาประดิษฐ์เป็นดอกไม้ เพิ่มความสวยงามให้กับสถานที่ที่นักเรียนต้องการจัดวาง เมื่อนักเรียนได้ดูตัวอย่างของงานประดิษฐ์จากวัสดุและเศษวัสดุไปแล้ว หัวข้อต่อไปที่เราจะเรียนรู้กัน นั่นก็คือประเภทของงานประดิษฐ์ งานประดิษฐ์ สามารถแบ่งตามประโยชน์ได้สามประเภท ดังนี้ หนึ่ง ของเล่น ของเล่นคือสิ่งที่ทำให้เราเกิดความสนุกสนาน เพลิดเพลิน ตัวอย่างของเล่นที่เราประดิษฐ์มาจากเศษวัสดุ และวัสดุที่เหลือใช้แล้วนะคะ หรือที่เราไม่ใช้แล้วนั้น มาประดิษฐ์เป็นของเล่นให้เราได้นั่นก็คือลังกระดาษนะคะ เราสามารถนำมาตัดเป็นส่วนประกอบของรถ ส่วนประกอบของตัวหนอน ส่วนประกอบของลานจอดรถนะคะ หรือการนำขวดพลาสติกทำมาเป็นเรือ รถ หรือนำกล่องกระดาษนะคะ มาประกอบเป็นรถกระดาษก็ได้นะคะ นั้นสิ่งที่นักเรียนได้เห็นอยู่ตรงหน้านี้ เราเรียกว่าของเล่น ซึ่งที่คุณครูบอกไปแล้วว่าของเล่นนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้นักเรียนเกิดความสนุกสนาน เพลิดเพลิน ประเภทที่สอง ของใช้ ของใช้คือสิ่งที่เรานำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ตัวอย่างของใช้ที่เราประดิษฐ์มาจากวัสดุ เศษวัสดุ หรือสิ่งที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ อย่างเช่นขวดน้ำ เราสามารถนำมาประดิษฐ์เป็นเก้าอี้นั่งได้นะคะ หรือแกนกระดาษทิชชู่ เราก็สามารถนำมาตกแต่งทำเป็นที่ใส่ดินสอ หรือของเล็กๆน้อยๆ เพื่อความเรียบร้อยและความเป็นระเบียบภายในบ้าน หรือแม้แต่ฝาขวดน้ำนะคะ ที่เราไม่ใช้แล้วที่เราจะทิ้งเนี่ย เราสามารถนำกลับมาล้างทำความสะอาด แล้วนำมาประกอบกันเป็นตะกร้านะคะ เอาไว้ใส่สิ่งของภายในบ้านได้ เราเรียกสิ่งพวกนี้ว่าของใช้ที่ประกอบมาจากเศษวัสดุ หรือวัสดุที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ ประเภทที่สาม ของตกแต่ง ของตกแต่งคือสิ่งที่เราใช้ประดับตกแต่งร่างกาย หรืออาคารสถานที่ให้เกิดความสวยงาม ตัวอย่างของตกแต่ง ของตกแต่งนะคะ เราสามารถนำเศษวัสดุหรือวัสดุต่างๆเนี่ยมาประกอบเป็นของตกแต่งสถานที่ หรือตกแต่ง ร่างกายของเราก็ได้นะคะ แต่วันนี้คุณครูจะนำเสนอนะคะ เกี่ยวกับการนำวัสดุ และเศษวัสดุนั้นมาประกอบเป็นสิ่งที่ใช้ในการตกแต่ง สถานที่นะคะ อย่างที่เรียนได้เห็นกันข้างต้นนี้นะคะ ก็จะมีขวดน้ำนำมาตัดนะคะ เป็นรูปทรงต่างๆ พร้อมกับตกแต่งด้วยสีสันนะคะ ตามจินตนาการของผู้ประดิษฐ์ หรือดอกไม้ที่ประดิษฐ์มาจากนะคะ หลอดกาแฟที่ใช้แล้วนะคะ หรือ นะคะ กระดาษ ลอตเตอรี่ที่ไม่ได้ถูกรางวัลนะคะนำมาประดิษฐ์เป็นดอกไม้ก็ได้ หรือแม้แต่ ลังกระดาษนะคะ เราตัดมาเป็นชิ้นๆประกอบเป็นชิ้นส่วนนะคะ เอาไว้วางโชว์สิ่งของต่างๆได้นะคะ นั้นสิ่งของพวกนี้เราเรียกว่าของตกแต่ง อย่างที่คุณครูเคยบอกไปแล้วว่า ของตกแต่งก็คือสิ่งที่เราใช้ประดับตกแต่งร่างกาย หรืออาคารสถานที่ให้สวยงามได้นะคะ ในหัวข้อต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประโยชน์ของงานประดิษฐ์ งานประดิษฐ์ มีประโยชน์หลายอย่างนะคะ คุณครูก็จะนำเสนอให้นักเรียนได้ฟังคร่าวๆดังต่อไปนี้ ประโยชน์ของงานประดิษฐ์ ประโยชน์ของงานประดิษฐ์ในหัวข้อแรกนะคะ ในข้อที่หนึ่งนั่นก็คือ มีของเล่น ของใช้ และของประดับตกแต่งไว้ใช้งาน ในหัวข้อที่สอง คือ เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ข้อที่สาม ผู้ประดิษฐ์เกิดความภูมิใจในความสามารถของตนเอง ข้อที่สี่ ส่งเสริมให้เกิดความริเริ่มสร้างสรรค์ ในการออกแบบวัสดุ และเศษวัสดุมาประดิษฐ์เป็นชิ้นงานที่ใช้ได้ ข้อที่ห้า ฝึกความมุ่งมั่น และอดทนในการทำงาน ข้อที่หก ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายของครอบครัวในการซื้อของเล่น ของใช้ และของตกแต่ง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเนื้อหาเรื่องของงานประดิษฐ์ที่คุณครูได้นำเสนอไปให้เรียนได้ฟังได้ชมกันแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูได้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของประเภทของงานประดิษฐ์ นะคะ ประโยชน์ของงานประดิษฐ์ แล้วเรายังค้างกันอยู่อีกหนึ่งหัวข้อ นั่นก็คือการพับกระดาษเป็นของเล่น ซึ่ง การพับกระดาษเป็นของเล่นนั้น คุณครูจะมานำเสนอให้กับนักเรียนได้ฟังได้ชม และได้เรียนรู้กันนะคะ ในสัปดาห์ต่อไป ฉะนั้นวันนี้สำหรับการเรียนรู้เรื่องของงานประดิษฐ์ ในหัวข้อประเภทของงานประดิษฐ์และประโยชน์ของงานประดิษฐ์นั้น คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ